สถานีวิทยุสราญรม AM 1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
คุยกันเพลินๆ คุยกันจันทร์พุธศุกร์
ครับสวัสดีครับรายการคุยกันวันศุกร์นะครับมาพบกับท่านผู้ฟังแล้วครับผมสรยุทธชาติสมบัติดำเนินรายการครับก็ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับเป็นช่วงที่12เดือนผ่านมานะครับก็ทุกท่านเนี่ยคงจะเตรียมพร้อมนะครับในการที่จะเฉลิมฉลองนะครับอากาศก็เริ่มเย็นลงนะครับ ทั้งกรุงเทพเนี่ยผมคิดว่ารู้สึกได้เลยนะครับว่าอากาศเนี่ยเย็นลงทีเดียวนะครับตอนนี้ โดยเฉพาะตอนช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็เหตุให้ เวลา ตอนเย็นๆเนี่ย แดดเนี่ยก็จะ ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะตกเร็วขึ้นนะครับเหตุให้อากาศเนี่ยจะมืดนะครับก็ถ้าเทียบกับทั้งอเมริกาทั้งยุโรปก็คงจะคล้ายๆกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวของทั้งยุโรปนะครับแล้วก็ อากาศเนี่ยก็คงจะประมาณสัก 3-4 องศานะครับถือว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เย็นนะครับของไทยเนี่ยถ้าตามภูเขาเนี่ยตอนนี้ก็ เย็นนะครับทั้งเหนือทั้งอีสานนะครับถ้า ช่วงปีใหม่เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีโอกาสก็คงจะได้ไปเที่ยวปีใหม่กันแล้วก็ตามที่ทำงานต่างๆนะครับก็เริ่มประดับประดานะครับเพราะว่าช่วงใกล้ๆท้ายปีนะเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยจะเริ่มมีการฉลองกัน ในออฟฟิศของผมเองเนี่ยนะครับที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็จะเริ่มฉลองกันขึ้นกันนะครับจะ มีการจัดงาน คริสต์มาสกับงานปีใหม่นะครับก็เป็นการจัดล่วงหน้านะครับเพราะว่าพอช่วงปีใหม่ซึ่งเป็นช่วงที่มีการหยุดหลายมื้อเนี่ยนะครับแต่ละคนก็จะมีภารกิจนะครับนอกเหนือจากเรื่องของภารกิจที่เป็นงานประจำนะครับที่บางครั้งเนี่ย ในที่ทำงานบางคนก็ไปประชุมข้างนอกนะครับไปต่างจังหวัดบ้างนะครับไป บางท่านเนี่ยไปถึงต่างประเทศนะครับก็ เลยคิดว่าน่าจะมีการจัดงานกันนะครับเป็นงานเล็กๆนะครับเพื่อเฉลิมฉลองก็ถือว่า ทำงานร่วมกันมาถึงปีหนึ่งแล้วนะครับก็ น่าจะมีโอกาส แสดงความยินดีนะครับในรอบปีที่มีผลงานประสบความสำเร็จหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เรื่องนึงที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ ได้เข้าไปมีส่วนซอยเนี่ยก็คือว่าเรื่องของการออกกฎหมายในเรื่องของการแก้ไขการประมงนะครับประมงผิดกฎหมายของไทยเนี่ยที่มีการออกพระราชกำหนดออกไปแล้วนะครับก็ได้ไปมีส่วนในการที่ ให้ความเห็นจนในท้ายที่สุดเนี่ยสามารถออกกฎหมายออกมาได้นะครับก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของการที่จะ นำกฎหมายเนี่ยมาใส่อย่างเป็นรูปธรรมนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการประมงผิดกฎหมายซึ่งเป็นเรื่องที่ทางต่างประเทศเนี่ยให้ความสำคัญเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ก็ผูกโยงกันในเรื่องของ แรงงานต่างประเทศหรือว่าแรงงาน ในอุตสาหกรรมการประมงนะครับซึ่งบางประเทศเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะครับซึ่ง เรื่องของการประมงผิดกฎหมายเรื่องของแรงงานต่างประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางการของไทยเนี่ยให้ความสำคัญเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการเชิญประชุมนะครับซึ่งรวมถึง ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับเชิญเข้าไป ร่วมในการประชุมอยู่ประจำนะครับซึ่งก็ทั้งผมเนี่ยก็คงจะนำเอาความก้าวหน้านะครับมา เว้าให้ท่านผู้ฟังรับฟังไปนะครับเรื่องอื่นที่ผมคิดว่า น่าจะเว้าถึงก็คือว่าในช่วง 3-4 มื้อที่ผ่านมานี่ก็เป็นช่วงที่คนไทยเนี่ยนะครับก็มี การไว้ทุกข์กันเพราะว่าเป็น งานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระสังฆราชนะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปก็ เป็นสิ่งที่ หลายๆท่านก็อาจจะเพิ่งเคยเห็นนะครับเพราะว่า ในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสเห็นเหตุการณ์แบบนี้ น้อยครั้งนะครับ แล้ว สมเด็จพระสังฆราชเพิ่นก็เป็นพระสังฆราชองค์ที่19ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็ได้รับ ความนับถือจาก สังคมไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ เมื่องานพระราชทานเพลิงศพเนี่ยนะครับเสร็จสิ้นไป อย่าง สมพระเกียรตินะครับก็ เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่า น่าสนใจนะครับใน หลายเรื่องหลายประเด็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับการที่เพิ่นเนี่ยนะครับได้รับความ นับถือเป็นอย่างสูงนะครับ เพิ่น เป็น พระ นิกายธรรมยุตเนี่ยนะครับสมเด็จพระสังฆราช พระญาณสังวรเนี่ยนะครับ แล้วก็ในวงการของพระป่าในวงการของพระธรรมยุตเนี่ยก็นับถือเพิ่นหลายเพราะว่า เพิ่นเนี่ยเป็นนักปฏิบัตินำนะครับนอกเหนือจากมีความรู้ในเรื่องของพระไตรปิฎกอย่างเชี่ยวชาญนะครับแล้ว ที่สำคัญก็คือว่าการที่เพิ่นปฏิบัติเนี่ยเพิ่นก็ได้ไป ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ ทางธรรมยุตเนี่ยนะครับ ทางสายพระป่าเนี่ย ในอดีตเนี่ยนะครับอย่าง มากมายนะครับเพิ่นก็ไป พบปะกับหลวงปู่ต่างๆในยุคก่อนๆนะครับ ซึ่งหลวงปู่ฝันนะครับท่านอาจารย์มหาบัวจังซี่นะครับก็ เพิ่นก็ได้มีโอกาสพบปะกันแล้วก็ได้ แลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของธรรมะต่างๆเนี่ยนะครับก็เฮ็ดให้ ความรู้สึกของวงการ พระป่าเนี่ยก็เป็นการสูญเสีย อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับเพราะว่าการที่ ถึงแม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยยังบ่ได้เข้าเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศเพราะว่าเรากำลังเบิ่งในเรื่องของกฎหมายต่างๆว่าจะมีส่วนไหนของไทยเนี่ยนะครับที่จะต้องมีการแก้ไขบ่เพราะว่า ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยถ้าจะว่าไปก็คือว่าเป็นศาล อาญานะครับศาลอาญาเนี่ยเราอาจจะเคยชินในเรื่องของศาลอาญาภายในนะครับที่มีอยู่ตามจังหวัดต่างๆของไทยแล้วก็ ที่กรุงเทพเนี่ยนะครับ ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเพิ่นจะพิจารณาคดีที่ถือว่าเป็นคดีที่ อยู่นอกเหนือจากคดีอาญาธรรมดาคดีอาญาธรรมดาที่ เฮาเว้าถึงเนี่ยก็คือว่าลักวิ่งชิงปล้นโจรสลัดกรรโชกฉ้อโกงพวกเนี่ยก็ขึ้นศาลอาญาธรรมดาแต่ว่าจะ มีความผิดอีกบางประเภทนะครับก็คือเรื่องของความผิด อาชญากรสงครามนะครับ การที่บางประเทศเนี่ยไปรุกรานประเทศอื่นเนี่ย ก็ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยก็บ่มีศาลแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ตอนในท้ายที่สุดหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบสิ้นลงนะครับ ทั้งผู้ชนะเนี่ยเพิ่นก็ ได้จัดตั้งศาลขึ้นมาเพื่อที่จะชำระคดีสำหรับ นักการเมืองหรือว่าผู้นำของประเทศที่ก่อสงครามขึ้นมานะครับรวมถึงผู้นำทางทหารเนี่ยนะครับ ของฝ่ายที่พ่ายแพ้นะครับจนในท้ายที่สุดเนี่ยก็มีการลงโทษกันไปนะครับ หลังจากนั้นนี่ก็มีพัฒนาการของเรื่องกฎหมาย มนุษยธรรมนะครับกฎหมายมนุษยธรรมหมายถึงว่าในช่วงเวลาที่มีการ ปะทะกันด้วยอาวุธหรือว่ารบกันเนี่ย ประเทศต่างๆเนี่ย จะต้อง ละเว้น ในการกระทำบางอย่างนะครับ กฎหมายมนุษยธรรมเนี่ย เกิดขึ้นมาโดยสร้างความสมดุลระหว่าง ความเข้าใจในเรื่องของความจำเป็นทางการทหารนะครับ โดยให้ระวังรักษา สิทธิ ขั้นพื้นฐานของพลเรือนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของความสมดุลระหว่างความจำเป็นของฝ่ายทหาร กับการปกป้องฝ่ายพลเรือนเนี่ยนะครับในท้ายที่สุดก็มีการเฮ็ดสนธิสัญญาขึ้นมาที่กรุงเจนีวานะครับขึ้นมาถึง4ฉบับในเรื่องของการที่จะปกป้อง พลเรือน ในสงครามนะครับ ที่นี่ก็ตรงนั้นก็ เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับเพราะว่าในยุคนั้นนะครับในยุคเกิด สงครามโลกครั้งที่2แล้วก็ สงครามโลกเสร็จสิ้นไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ย วิวัฒนาการหรือว่าเทคโนโลยี ของโลกเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับ พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย ตอนเนี้ยนะครับเฮาก็มีเรื่องของ ไซเบอร์หรือว่าเรื่องของเทคโนโลยี สารสนเทศเรื่องของคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นโลกเสมือนจริง ตอนนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ประมาณสักปี 2007 นะครับก็ ประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มีเหตุการณ์อันหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นน่ะที่เอสโตเนียนะครับเพิ่น ก็ ตอนนี้ก็กลับมาเป็น ประเทศอิสรภาพนะครับเคยอยู่ภายใต้สหภาพโซเวียตเนี่ย โดนที่เดียวนะครับแล้วพอกลับมาเป็น ประเทศอิสระนะครับ เพิ่นก็ อยากจะตัดขาดจากประวัติศาสตร์เก่าๆที่เคยตกเป็นรัฐที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพ โซเวียตนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีการย้ายอนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์ ที่โซเวียตรบกับ เยอรมันนะครับ พอย้ายอนุสาวรีย์ออกไปเนี่ย เกิดเหตุการณ์สำคัญอันหนึ่งคือว่า เนื่องจากว่าในช่วง 50-60 ปีที่อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตในยุคนั้นนะครับก็มีคนเชื้อสายรัสเซียเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในเอสโตเนียเนี่ย อยู่หลายที่เดียวนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนประชากรถึง 20-30% พอมีการย้ายอนุสาวรีย์ออกไปเนี่ย ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่ของเอสโตเนียเนี่ยจะรู้สึกดีใจแต่ว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ย 20% เนี่ยคนส่วนน้อยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนเชื้อสายของรัสเซียเนี่ยก็บ่มีความสุขบ่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาติของตัวเองคือกัน ที่นี่ก็ให้เกิดเหตุมีการโจมตีทาง ไซเบอร์หรือว่าการโจมตี อินเทอร์เน็ตต่างๆในเอสโตเนียนะครับ เฮ็ดให้ เอสโตเนียเนี่ย ถึงกับ เหมือนกับว่า ระบบต่างๆเนี่ยล่มไปถึง10 มื้อนะครับ ระบบธนาคารระบบ การติดต่อสื่อสารของภาครัฐของภาคเอกชนเนี่ยล่มไปถึง10มื้อ ก็เลยมีการคิดกันว่า ตอนนี้จะเอากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมาปรับใส่กับในเรื่องของอินเทอร์เน็ตได้จังใดนะครับที่จะบ่ให้มีการ โจมตีกันแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับก็เลย มีการ ที่ทางนาโตนะครับเพราะว่าเอสโตเนียเนี่ยเพิ่นก็เป็น ส่วนหนึ่งของนาโตเอสโตเนียก็พยายามที่จะขอให้ประเทศนาโตต่างๆเนี่ยเข้ามาซอยเหลือคือกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็มีข้อจำกัดในด้านกฎหมายเพราะว่าการที่ถูกโจมตีทางไซเบอร์หรือว่าถูกโจมตีทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับให้ระบบอินเทอร์เน็ตล่มเนี่ย เอสโตเนียเพิ่นก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการโจมตีแล้วนะครับแต่ก็เทียบเท่ากับการถูกโจมตีด้วยอาวุธคือกันนะครับ แต่ว่าในยุคนั้นนะครับก็ยังบ่มีความชัดเจนว่าจะเป็นจังไดเพราะว่า หากประเทศนาโตนะครับ ใช้มาตรการทางทหาร กับ กลุ่มที่ โจมตีระบบเครือข่ายเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาไว้เนื่องจากว่ากฎหมายยุคเก่าเนี่ยอนุสัญญากรุงเจนีวา4ฉบับเนี่ยนะครับที่ วางกฎเกณฑ์ในเรื่องของการสู้รบกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสู้รบด้วยอาวุธเนี่ยนะครับ สู้รบของกองกำลังทางบกทางเรือทางอากาศนะครับที่นี่การสู้รบยุคใหม่เนี่ยเป็นการสู้รบในเรื่องของ cyber warfare หรือว่าการสู้รบในโลกของไซเบอร์นะครับ ตรงนี้ก็ มีข้อที่จะต้องมาคิดว่า จะเทียบเท่ากับการโจมตีทางอาวุธธรรมดาหรือบ่นะครับ ทางนาโตก็เลย ตั้งกลุ่มขึ้นมา หาแนวทางนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับก็ในท้ายที่สุดเนี่ยก็กลุ่ม ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย20คนก็มานั่งคุยกันก็บอกว่าจะเอาเรื่องของ กฎหมายเก่าๆเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องของการสู้รบเนี่ยมาปรับใช้กับเรื่องของการโจมตีนะครับเราก็ได้ยินอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องของ hacking นะครับการเข้าไปโจมตีระบบต่างๆเรื่องของการโจมตี ระบบอินเทอร์เน็ตของบริษัทโซนี่ในช่วง 2-3 ปีก่อนนะครับ ก็ รวมถึงเรื่องว่าตอนเนี้ยในระบบ ความมั่นคงต่างๆในระบบของภาคพลเรือนเนี่ยนะครับก็ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างหลากหลาย ก็มีปัญหาคือกันนะครับเรื่องของว่าการโจมตีเนี่ยจะถือว่าเป็นการโจมตีด้วยอาวุธหรือบ่นะครับแล้วก็ถ้าถือว่าการโจมตีทางระบบ สื่อสารทางระบบคมนาคมทางระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเทียบเท่ากับการโจมตีด้วยอาวุธเนี่ยนะครับ รัฐที่ถูกโจมตีเนี่ยก็สามารถที่จะตอบโต้ได้ด้วยอาวุธคือกันนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของ ที่มีการ คุยกันนะครับ ในโรงเรียนเสนาธิการทหารของทั่วโลกก็มีการสอนเรื่องนี้นะครับ แต่ว่า ในเรื่องของการตีความก็ยังตีความกันอย่าง ผมคิดว่า ยังหลากหลายอยู่ที่เดียวแล้วก็ยังบ่ค่อยมั่นใจว่าการตีความแบบไหนจะเป็นการตีความที่ถูกต้องนะครับ ยังสมมุติว่ายกตัวอย่างว่า มีเด็กนะครับซึ่งมีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ แฮกเข้าไปในระบบของ กระทรวงกลาโหมของบางประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับแล้วเกิดให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ อย่างร้ายแรงเนี่ย ประเทศนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ส่งโดรนนะครับ หรือว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยนะครับ มาโจมตีได้บ่ตรงนี้ก็ยังเป็นการคุยกันนะครับ แต่ว่าผมก็ข้ามมาเลยทีเดียวหลังจากที่คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ มีการ เขียนขึ้นมานะครับเป็นคู่มือก็แจกไปตามที่ต่างๆเพื่อที่จะให้ ประเทศต่างๆเนี่ยเอาไปนำไปคิดพิจารณานะครับเริ่มต้นเนี่ยกลุ่มประเทศนาโต้เป็นคนคิดนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดก็พยายาม สร้างกฎเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากที่สร้างกฎเกณฑ์ในเรื่องของ การโจมตีเรื่องของ cyber warfare นะครับระหว่างรัฐเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ อยากจะมีการเฮ็ดคู่มืออันใหม่ขึ้นมาเป็นคู่มือสำหรับใช้ในยุค ที่บ่มี การสู้รบก็คือว่าเป็นเรื่องของ peace time ในยุคที่มีสันติภาพก็คือ ทุกมื้อนี่แหละครับก็คือว่า จะมีการนำกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยไปใช้ได้แค่ใดนะครับเพราะว่าเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศก็คือว่าหนึ่งเรื่องของอำนาจอธิปไตยของรัฐว่าแต่ละรัฐเนี่ยสามารถที่จะออกกฎหมายจังใดก็ได้นะครับในการที่จะ ดูแลกิจการในบ้านเมืองของเจ้าของเนี่ยให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะครับอันที่สองก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเกิดมีเหตุการณ์ที่มีกลุ่มคนเนี่ยไปแฮก ระบบของอีกประเทศหนึ่งโดยใช้ประเทศหนึ่งอยู่สมมุติว่า มีคนประเทศอื่นเนี่ยมาใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานในการไปแฮกประเทศอื่นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยจะต้องรับผิดชอบแค่ไหนตรงเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของความรับผิดชอบของรัฐนะครับตรงเนี้ยก็ต้องคุยกันดูอยู่นะครับ ซึ่งจะมีการจัดประชุมกันที่กรุงเฮกนะครับเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ มีบทบาทสูงในเรื่องของการสร้างกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ในเรื่องของไซเบอร์เนี่ย cyber warfare เนี่ยทั้งเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ให้ความสำคัญที่นี่ทั้งกรุงเฮกเนี่ยหรือว่าเมืองหลวงของทั้งเนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็จะมีการจัดประชุมหารือในเรื่องนี้นะครับก็ จะเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศต่างๆเนี่ยซึ่งรวมถึงประเทศไทยเนี่ย จะเข้าไป ให้ความเห็นว่าการนำกฎหมายระหว่างประเทศมาใส่เนี่ยจะนำมาใส่ได้ขนาดใดนะครับ แนวโน้มเท่าที่ผมฟังเบิงจากหลายๆแนวเนี่ยก็คือบอกว่าแต่ละประเทศก็ยืนยันในเรื่องของอำนาจอธิปไตยเนี่ยรวมถึงประเทศไทยเนี่ยผมก็คิดว่าก็ต้องเป็นอย่างสั้นนะครับในเรื่องของอธิปไตยของเฮาเนี่ยว่า เฮาจะออกกฎหมายแบบไหนเนี่ยถ้าตราบใดที่บ่ขัดกับพันธกรณีของประเทศไทยเนี่ย ต่อ ความตกลงระหว่างประเทศหรือว่าต่อกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเฮาก็ต้องสามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับแล้วก็ เรื่องต่อไปก็คือว่าเรื่องของความรับผิดชอบของรัฐต่างๆเนี่ยจะ มีความรับผิดชอบแค่ไหนนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่เว้ากันหลายที่เดียวนะครับก็เรื่องของ non state actor หรือว่าผู้เล่นที่ปัจจุบันเนี่ยมีความสำคัญหลายขึ้นนะครับถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยเขาถือว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยใช้บังคับกับประเทศ เท่านั้นหรือว่ารัฐเท่านั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า non state actor หรือว่ากลุ่มคนเนี่ยที่บ่แม่นรัฐเนี่ย ก็ มีบทบาทสูงนะครับยกตัวอย่างกลุ่ม IS หรือว่ากลุ่ม ISIS เนี่ยนะครับที่มีบทบาทสูงที่เดียวใน ตะวันออกกลางนะครับซึ่งเกิดขึ้นมาจาก ผลของ ความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับเริ่มแรกจากอิรักนะครับตอนหลังกลับไปในลิเบียซีเรีย ซึ่งซีเรียกับอิรักตอนนี้ครับ ยังมีปัญหา เรื่องของการสู้รบกันอยู่ที่เดียวนะครับซึ่งท่านผู้ฟังก็คงจะจำได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ทาง ตุรกีกับทางรัสเซียเนี่ยก็มีข้อพิพาทกันนะครับเนื่องจากว่าทางตุรกีเนี่ยเพิ่น ยิงเครื่องบิน Su-24 ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียนะครับตกในเขต ซีเรียนะครับแล้วก็ ทาง นักบิน1คนเนี่ยเสียชีวิตนะครับแล้วนักบิน1คนเนี่ย มีชีวิตรอดนะครับแล้วก็สามารถถูกซอยไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นที่น่าสนใจคือกันว่าตอนที่นักบินของรัสเซียเนี่ย2คนเนี่ย ใช้ร่มชูชีพเนี่ยลงมานะครับก็ ปรากฏว่ากลุ่มต่อต้านรัฐบาลของซีเรียเนี่ยใช้ปืนยิง นักบินคนหนึ่งระหว่างที่กำลังโดดร่มอยู่นะครับเสียชีวิต ซึ่งก็ถ้าว่าไปเนี่ยในเรื่องของกฎเกณฑ์การทำสงครามเนี่ยก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าผิดกฎเกณฑ์ของการทำสงครามเพราะว่ากฎเกณฑ์ของการทำสงครามก็คือว่า จะ บ่ทำร้ายบุคคลที่ยังบ่ อยู่ในสภาพพร้อมในการสู้รบ ซึ่งรวมถึงคนบาดเจ็บ หรือคนที่ยอมแพ้หรือว่าคนที่กำลังกระโดดร่มลงมาเนี่ยนะครับก็ถือว่า บ่อยู่ในสภาพที่สามารถทำการสู้รบได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่ผมไป ฟังการประชุมที่กรุงเฮกนะครับในเรื่องของกฎหมายมนุษยธรรมในเรื่องของศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยก็มีหลายประเทศที่บอกว่าอยากให้อิรักเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศผมก็พยายามวิเคราะห์อยู่คือกันว่าคืออีหยังนะครับ แต่ว่าเท่าที่วิเคราะห์ได้เนี่ยประเทศที่ เรียกร้องให้อิรักเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเป็นประเทศตะวันตกนะครับเป็นประเทศจากยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงจะคิดได้คือกันว่า หลักเกณฑ์ที่ ประเทศตะวันตกอยากจะให้นำมาใส่ก็คือว่าอยากจะ ให้กลุ่มไอซิสเนี่ยนะครับต้องรับผิดชอบตามกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องของกฎหมายมนุษยธรรมนะครับว่าการสู้รบกันเนี่ยมีเรื่องของ หลักเกณฑ์ ที่แต่ละประเทศเนี่ยจะต้องเคารพนะครับเพราะว่า หากละเมิดเนี่ยนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะต้องไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยนะครับโดย ก็คือว่าการขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเฮ็ดได้อยู่2กรณีก็คือว่า สมาชิกเนี่ย เมื่อเป็นสมาชิกนะครับ สมมุติว่าอิรักเนี่ยเขาเป็นสมาชิก ใน ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยก็ จะก่อให้เกิดพันธกรณีทางกฎหมายเนี่ยที่ อิรักเนี่ยจะต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนในเรื่องพวกนี้นะครับรวมไปถึงว่าเหตุการณ์ ในซีเรียเนี่ยนะครับซึ่งตอนไปนั่งประชุมเนี่ยซีเรียเนี่ยเพิ่นก็นั่งอยู่ติดกับประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศผู้สังเกตการณ์คือกันแต่ว่าตอนนั้นซีเรียเนี่ยเพิ่นบ่ได้ส่งผู้แทนไปร่วมประชุมนะครับก็เนื่องจากว่าเหตุการณ์ในซีเรียเนี่ยก็มีความผันผวนอยู่สูงนะครับ ก็ยังต้องคุยกันระหว่าง กลุ่มต่างๆอยู่แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าทั้งรัสเซียเนี่ยเพิ่นได้เข้าไปอย่างเต็มตัวในซีเรียนะครับ ก็ต้องเบิ่งกันต่อไปว่าผลการเจรจาระหว่างรัสเซียกับ ประเทศยุโรปกับประเทศสหรัฐเนี่ยจะมีช่องทางไปในทางใดนะครับ ตอนนี้ก็ พอกลับเข้ามาในเรื่องของใกล้ๆตัวเนี่ยทั้งสหรัฐเนี่ยนะครับก็ได้ส่งคุณแดเนียล รัสเซลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ กิจการเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเพิ่นก็เดินทางมาเยือนเมืองไทยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส มาเจรจาหารือกับทั้งฝ่ายไทยในเรื่องของความเป็นยุทธศาสตร์นะ ยุทธศาสตร์ร่วมกันนะครับก็ได้มาที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ message หรือว่าข่าวสารที่เพิ่นเว้ากับทางประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่า ก็ค่อนข้างจะเปิดเผยนะครับเพราะว่า ในสื่อมวลชนเนี่ยก็เขียนกันอยู่หลากหลายทีเดียวแล้วก็บ่ได้เป็นท่าทีที่เป็นความลับอีหยังนะครับว่าทางสหรัฐเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเป็นห่วงกังวลกับสถานการณ์ในไทยตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นท่าทีของสหรัฐนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันทั้งไทยเนี่ยก็ได้ยืนยันคือกันว่าเหตุการณ์ต่างๆในไทยนี่ก็เป็นเรื่องของภายในประเทศนะครับ ซึ่งก็มีที่มาที่ไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าสหรัฐและไทยเนี่ยเป็นประเทศ พันธมิตรกันมานานนะครับผมคิดว่าเรื่องของการคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เรื่องของความเห็นแตกต่างกันนะครับระหว่างสหรัฐกับไทยหรือว่า ประเทศไทยกับประเทศอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าอยู่ในแวดวงการทูตการต่างประเทศเนี่ย หน้าที่หลักก็คือการที่เจรจานะครับการเจรจาหมายถึงว่า ท่าทีอาจจะบ่คือกันนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามโน้มน้าวหรือว่าแสดงความเห็นของเราว่าเหตุผลที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่มีหยังนะครับ แล้วผมคิดว่า ประเทศไทยตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะ ดำเนินไปในทางที่ถูกที่ควรนะครับมีโรดแมปในการที่ ดำเนินไปในการสู่ประชาธิปไตยนะครับซึ่ง ผมคิดว่าประเทศต่างๆเนี่ยควรจะให้การสนับสนุนประเทศไทยนะครับในการที่จะดำเนินก้าวหน้าต่อไปตามโรดแมปของไทยเนี่ยนะครับ การที่แสดงความเห็นกับ มีสิทธิ์แสดงได้นะครับแต่ว่าก็ควรจะเข้าใจในเรื่องของ ความจำเป็นของประเทศไทยนะครับว่าบางครั้งอาจจะต้องมีความจำเป็นในการดำเนินการบางอย่างนะครับเพื่อที่จะเฮ็ดให้ประเทศเนี่ยมีความ สมบูรณ์มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับซึ่งผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยคงจะ เห็นด้วยนะครับครับผมคิดว่ามื้อเนี่ยเวลาของผมเนี่ย คงจะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับก่อนจากเนี่ยผมขออนุญาตเปิดเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็ พบกันใหม่วันจันทร์ครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ